สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมการทำงานของ StarAirSound นะคะ Benz W หนึ่งหนึ่งเจ็ด ปี สองพันสิบสี่ คันนี้มาด้วยอาการมีกลิ่นสารเคมีในห้องโดยสารนะคะ ตรวจเช็คแล้วพบว่าน้ำยารั่วค่ะ ลูกค้าอนุมัติให้เราเปลี่ยนคอยล์เย็นและวาล์วฉีดน้ำยาแอร์ใหม่นะคะ ก่อนลงมือปฏิบัติงานเราจะทำการคลุมผ้าเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ ค่ะ คอนโซลออกมาแล้วนะคะ เราจะนำมาวางไว้บน shelf ตามมาตรฐานค่ะ แยกตัวคอยล์เย็นและวาล์วฉีดน้ำยาแอร์ออกมาแล้วนะคะ ตัวคอยล์เย็นมีสภาพเก่านะคะ และวาล์วฉีดน้ำยาแอร์จะทำหน้าที่ลดแรงดันในระบบค่ะ เราล้างทำความสะอาดเคสเปลือกตู้แอร์ให้ด้วยนะคะ ภาพคอยล์เย็นเก่าใหม่และวาล์วฉีดน้ำยาแอร์เก่าใหม่ เราจะส่งให้ลูกค้าทางบ้านเขียวค่ะ เราติดตั้งทำฟองน้ำให้ใหม่ด้วยนะคะ ประกอบตัวคอยล์เย็นเข้ากับเซ็ตตู้แอร์เรียบร้อยค่ะ ก่อนประกอบเซ็ตตู้แอร์กลับนะคะ เราจะทำการดูดฝุ่นเพื่อทำความสะอาดให้ด้วยค่ะ เมื่อประกอบเสร็จนะคะ เราจะทำการ vacuum เพื่อดูดความชื้นออกจากระบบค่ะ ภาพนี้จะเป็นภาพ Data เพื่อดูอุณหภูมิหน้าคอยล์เย็นนะคะ test ระบบแล้วแอร์เย็นฉ่ำตามมาตรฐานค่ะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าเราจะทำการพ่นฆ่าเชื้อด้วยน้ำยามาตรฐานจากอังกฤษค่ะ